ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ จะพามาดูขั้นตอน การทำโขนท้ายเรือยาวจำลองนะครับ ก็ ชุดนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 ลำนะครับ เป็นออเดอร์ชุดใหม่นะครับ มาถึงตอนนี้แล้วก็กำลังทำโขนท้ายเรืออยู่นะครับ อันนี้ก็ทำทีเดียวเลย 12 ลำนะครับ ก็วิธีทำ ก็จะทำแบบ คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ โดยเอามาสวม เอามาเทียบ ไว้กับตัวเรือนะครับ ทั้งหมด 12 อันนะครับ ก็ต่อไปก็จะเอาไปเหลาเอาไปขัด นะครับ ตอนนี้ก็ ทำแบบ คร่าวๆไว้นะฮะ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะแบบนี้ยัง เกินๆกับส่วนของท้ายเรืออยู่นะครับ ช่วงรอยต่อนะครับ ทั้งหมดก็12 ลำนะครับ เดี๋ยวทำพร้อมกันเลย ต่อไปก็ จะไปขัด เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอันไหนที่มัน ส่วนเกินนะครับ ด้านข้าง ครับด้านข้างแบบนี้นะครับ ถ้ามันออกมาเยอะก็จะใช้คัตเตอร์เหลา ออกไปก่อนนะครับ ถ้าตรงไหนไม่เยอะก็ปัดไปเลยนะครับ ใช้ลูกหนู ปัด ออกไปเลยนะครับ นี่ทั้งหมด 12 ลำครับโคนหัวนี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ก็เดี๋ยวใช้ลูกหนูตัวนี้ปัดครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีปัดกัน ครับนี่ผมก็เตรียมเรือมา เตรียมจะปัดนะครับผมจะปัดให้ดูนะครับว่า ปัดยังไงนะครับเราก็ปัดให้มัน เรียบ ครับให้ดู ให้ด้านนี้มันเรียบและให้มันได้รูปไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะมา ขัดแต่งอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตกแต่งขัดละเอียดอีกทีนึง อันนี้ ก็จะขัดหยาบไปก่อนนะ ใช้เบอร์ 40 นะครับ ปัดหยาบไปก่อน นะครับ จากที่ว่ามันไม่เรียบร้อยเนาะ คือเราเอามาใส่ไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปัด เดี๋ยวมาดูวิธีปัดกันครับ ครับก็เดี๋ยว ปัดเลยนะครับ มีครับปัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ครับพอหลังจากปัดเสร็จแล้วเดี๋ยว เราก็ใช้กระดาษทรายมาขัดแต่งให้ทางน้ำมันเข้ารูปนะครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวผมจะปัดให้หมดทั้ง12ลำก่อนแล้วค่อยมาแต่งทีเดียวครับ ครับก็เป็นวิธีการทำแบบทีเดียวพร้อมกันเลย12ลำนะครับผม นี่ครับทั้งหมด12ลำ ก็ใช้เวลาปัดไม่นานนะครับก็ประมาณ60นาทีได้ ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ ใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์ ที่ละเอียดขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะเป็นเบอร์80เบอร์100นะครับมาขัด มาแต่งให้เข้ารูป ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการขัดการแต่งกัน ครับหลังจากที่ใช้ลูกหนู ปัด ปัดความเรียบร้อยไประดับหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแต่ง ครับ โดยผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์60มาลดรอยมาขัด ให้ทางน้ำมันตรง นะครับขัดเพื่อเพิ่มความเรียบเนียน ไประดับหนึ่งก่อนนะครับ จัดทรงให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะ พอขัดได้ที่แล้วเราก็ จะใช้เบอร์100ลงละเอียดอีกทีนึง ขั้นตอนสุดท้าย นะ ก่อนจะไปลงแป้งแล้วก็ทำสีต่อไปนะครับ จะใช้เบอร์กระดาษทรายเบอร์100นี่ขัด เก็บความเรียบร้อยความเนียนละเอียด ขั้นตอนสุดท้าย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโขนท้าย <laughs> นี่ ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณครับ